พร้อม ตอนแรกก็พร้อมตั้งแต่เย็นแล้วครับ จูนไปจูนมามืดตึบ มืดถึงดึกเลยแหละเดี๋ยวพาไปดูระบบข้างในก่อนนะอันนี้เป็นชุดเปิดนะครับ ชุดเปิดก็จะมีที่ชาร์จแบตมี line in นะใช้ปีตัวเดียวนะ แล้วก็ ทำเป็นแจ็ค10 คอนะเส้นเดียวเลย นะครับเส้นเดียวเลยเนี่ย ยาวไปเลย นะฮะยาวไปเสียบด้านในรถ อ่ะนะ อันนี้ก็ พ่นสีระเบิดนะมองไม่ค่อยชัดหรอก มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับเน้นเหมือนเดิมนะ สนุกสนานสงกรานต์บ้านเรานะ ฮะ เต็มระบบเต็มระบบนะอ่ะไปดูข้างในก่อน นะนี่นะฮะขุมพลังนะครับ ครบเลยนะฮะคันนี้ก็มีของมานะครับ ก็จัดให้เหมือนเดิมนะครับ ระบบสาย จัดให้เรียบร้อยนะครับเบอร์ไม่ต้องห่วงนะฮะเส้นบาร์เริ่มบาเทิม นะ แบต3ลูกนะไดเดิมเดี๋ยวเขาไปทำทีหลัง นี่ฮะชุด เปิดนะฮะใช้เป็นแจ็ค10 คอ นะเป็นสาย10 คอแจ็ค10 คอแจ็ค10 คอสาย10 คอถูกต้องแล้วแจ็ค9 คอสาย10 คอนะ แล้วก็สวิตช์เปิด power นะครับ นี่เป็นไง ถอดเก็บสายได้ นี่ประมาณนี้เลยนะดูรถซะก่อนนะครับ เป็นไงโอ้โหมองไม่เห็นว่ะ ฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่ นะครับ ให้ดูสภาพซะหน่อยเหอะดันมองไม่เห็นอีกนะ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่า หาเพลงก่อน อ่ะพร้อม เปิดไปได้แรงมากนะ มันมืดแล้ว ฟังเสียงกลางก่อน
Let's go. Come. That's right. Get it, get it. Let's go. Let's go. That's right. Come get it. Let's go. Come. That's right. Come get it. Let's go. That's right. Come get it. Let's
อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดเบสนะ อันนี้เสียงโลเมื่อกี้นะครับ รอบนี้ท่อนนี้เดี๋ยวผมเปิดเบส
Let's go.
ดังเหล็กลากครับ
That's right. Get it. Let's go.
นะ
That's right.
ปีตัวเดียวนะครับ
Get it.
เดี๋ยวเขาจะมาใส่ DP ทีหลังนะ
That's right. Get it. Let's go. That's right. Come get it. Let's go. That's right. Come get it. Let's go. Come. Get it. Let's go. That's right. That's right. Get it. Let's go.
อ่ะจะประมาณนี้นะ ก็แท่นเปิดข้างบนเขา เอาไว้ใส่ iPad นะครับ ก็มีบลูทูธอยู่ข้างในนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะ คันนี้ รีวิวเยอะไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวแม่บ้านรู้เขาบอก <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับผม ใครสนใจก็นะ สอบถามได้